สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการใช้งานเครื่อง พี ดี ที แปด บี นะครับ เป็นเครื่องนับสต็อกร่วมกับ Excel นะครับ ก็ตัวนี้ก็มีอย่างที่รู้กันครับ มันจะมีฟังก์ชันหนึ่งชื่อว่า Inventory นะครับ รูปแบบของการใช้งาน Inventory เนี่ยจะเป็นการเก็บบาร์โค้ดแล้วก็จำนวนนะครับ ก็คือบาร์โค้ดคอมมาจำนวนนั่นเองนะครับ หน้าตาการใช้งานก็ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับ สมมติว่านี้อันนี้คือบาร์โค้ดสินค้าของเรานะครับ เราก็ยิงไป เรานับสต็อกแล้วก็เดินไปยิง ยิงมา อันไหนมีมากกว่าหนึ่งเราอาจจะยิงซ้ำก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่จำนวนที่หน้าจอก็ได้ เช่นอันนี้มียี่สิบอัน แล้วก็ใส่ไปยี่สิบอันนะฮะ cover ไป มันก็จะกลายเป็นยี่สิบอัน อ่า ยิงยิงไปเลยครับ ตัวเครื่องนี้มีทั้งแบบหัวอ่านว่า ทู ดี แล้วก็ วัน ดี นะครับ ตัว ตัวที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็น ทู ดี นะฮะ อ่าน คิว อาร์ code ได้ อ่า เมื่อเราไปยิงนับสต็อกมาแล้วนะครับ เราได้ข้อมูลมา สามารถ browse ดูดดูก่อนได้ครับ ดูตัวอย่าง อ่า อันนี้คือเป็นบาร์โค้ดแล้วก็จำนวนนะครับ อย่างที่เห็น อ่า มีประมาณนี้ โอเค เสร็จแล้วเราจะเอาข้อมูลนี้ไปเข้า Excel นะครับ และบางท่านเนี่ยยังไม่ยังไม่รู้ว่าใน Excel เราควรจะทำยังไงนะครับ ผมยกตัวอย่างการผูกสูตรไว้ให้ดูนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็น Excel ที่ทำไว้นะครับ เป็นตัวอย่าง ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นตารางสินค้าของเรานะครับ ก็มีช่องบาร์โค้ดชื่อมันจำนวนปัจจุบันนะครับ อันนี้ผมใส่ไว้ร้อยหนึ่งหมดเลย อ่า แล้วก็เป็นช่อง receipt เนี่ยเดี๋ยวจะดึงออกจากเครื่องนะครับ แล้วก็ช่องอัปเดตก็คือมันจะบวกกันนะครับ ระหว่างจำนวนคงเหลือปัจจุบัน แล้วก็ไปนับมาเท่าไหร่บวกกันจะได้ช่องนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะส่งข้อมูลเข้าช่องทางขวามือที่เห็นนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวเครื่องนี้ส่งข้อมูลไปไร้สายนะครับ ปึ๊บมา ผมเลือก Wireless Send นะครับ กดโอเค อ่า ข้อมูลก็จะวิ่งเข้าไปช่องทางขวานี้ ตามนี้เลยครับ ก็จะเห็นว่ามันมันได้ดึงกับตารางทางซ้ายมือ คือบาร์โค้ดทางขวามือเนี่ย มันถ้ามันไปตรงกับบาร์โค้ดตารางใหญ่ที่เราใส่ไว้เนี่ย อันไหนมันจะไปอัปเดตโดยทันทีนะครับ สามารถฟิลเตอร์ได้นะครับ จะดูเฉพาะตัวที่รับเข้ามา ก็จะเป็นลักษณะนี้ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนที่เราอัปเดตนะครับ ก็จะมีบวกกันแล้วเท่านี้ อ่า แล้วก็ใช้จำนวนทางขวามือเนี่ย เอาไปทำงานอย่างอื่น หรือว่าเป็นการนับเช็คสต็อกก็ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นการเป็นตัวอย่างของการผูกสูตรโดยใช้เครื่องนับสต็อกแบบแบบง่ายนะครับผม ท่านใดสนใจหรือว่าจะสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็ติดต่อมาที่ ESS SYNTECH นะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม นะครับ ขอบคุณครับ